ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนในของใบกิจกรรมที่ หนึ่ง นะคะ โดยคำสั่งของใบกิจกรรมที่ หนึ่ง ได้กำหนดว่าจงออกแบบหน้าต่างโปรแกรมหน้าต่างควบคุมผู้ใช้งาน และเขียนโปรแกรมควบคุมหลอดไดโอดเปล่งแสงตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยได้ให้มา สาม เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่ หนึ่ง ก็คือกดปุ่มที่ หนึ่ง หลอดไดโอดเปล่งแสง หลอดที่ หนึ่ง ติด เงื่อนไขที่ สอง กดปุ่มที่ สอง หลอดไดโอดเปล่งแสง หลอดที่ สอง ติด และหลอดที่ สอง ดับ กดปุ่มที่ สาม หลอดไดโอดเปล่งแสง แอล อี ดี หลอดที่ สาม ติด และหลอดที่ หนึ่ง สอง ดับนะคะ เราจะมาดูในส่วนของบล็อกไดอะแกรมฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะ โดยหนูจะใส่ปุ่มไปทั้งหมด สาม ปุ่มนะคะ โดยปุ่มแรกนะคะ หนูเชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ จากนั้นเชื่อมจากปุ่มมาที่เครื่องหมาย and และจากเครื่องหมาย and นะคะ หนูจะใส่ปุ่ม not นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ และจากนั้นจากเครื่องหมาย and ของปุ่มที่ หนึ่ง หนูจะเชื่อมมาที่หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดที่ หนึ่ง นะคะ จากนั้นหนูใส่ปุ่มที่ สอง ค่ะ เชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะคะ จากปุ่มมาเครื่องหมาย and ค่ะ และจากเครื่องหมาย and นะคะ หนูก็จะใส่เครื่องหมาย and อีกอันนึงค่ะ แล้วเครื่องหมาย and อันนี้จะเชื่อมด้วยกันอยู่ สอง ที่คือ เชื่อมเครื่องหมาย and จากปุ่มที่ หนึ่ง และเครื่องหมาย not ที่จะเชื่อมไปที่ปุ่มที่ สาม นะคะ แล้วก็เชื่อมเครื่องหมาย and ตัวนี้นะคะ มาที่หลอด แอล อี ดี หลอดที่ สอง นะคะ จากนั้นหนูใส่ปุ่มที่ สาม เชื่อมเครื่องหมาย and นะคะ เราจะเห็นว่าที่หนูใส่เครื่องหมาย not ตรงนี้นะคะ มันจะมาเชื่อมเส้นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมเครื่องหมาย and มาที่ แอล อี ดี หลอดที่ สาม โดยอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมาย and นะคะ หนูจะใส่เครื่องหมาย and ด้วย เพื่อเชื่อมมาที่หลอดเอ่มปุ่มของหลอด แอล อี ดี หลอดที่ หนึ่ง นะคะ และเชื่อมไปอีกที่หนึ่งก็คือเอ่มของปุ่มที่ สอง นะคะ แล้วก็เชื่อมเครื่องหมาย not นะคะ ตรงนี้มาที่ปุ่มที่ สอง ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองรันกันดูนะคะ เอิมอย่าลืมใส่ปุ่ม stop ด้วยนะคะ ค่ะ เงื่อนไขแรกนะคะ เมื่อกดปุ่มที่ หนึ่ง หลอด แอล อี ดี หลอดที่ หนึ่ง ติดค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขแรกนะคะ เงื่อนไขที่ สอง บอกว่ากดปุ่มที่ สอง หลอดไดโอดเปล่งแสง แอล อี ดี หลอดที่ สอง ติด และหลอดที่ สอง ดับค่ะ ส่วนกดปุ่มที่ สาม นะคะ หลอดไดโอดเปล่งแสง แอล อี ดี หลอดที่ สาม ติด และหลอดที่ หนึ่ง สอง ดับ เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ ขอบคุณค่ะ